โอ้
ยืนตามนี้
อืม ไลฟ์แล้วอ่า
เฮ้ย เฮ้ยคุณสองคนมาอยู่ด้วยกันดิ
เฮ้ยคุณมันมีคีย์บอร์ด
คุณเล่นคุณเล่นนี่เออ
เอ้ยทำไมผมต้องอยู่ตรงกลางอ่ะมันไลฟ์ของคุณนี่นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เราเรารอคิวอยู่เออเดี๋ยวมาร้องเพลงให้ฟัง
เออ ใช่ครับแล้วพอดีผมอยากจะมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรมาเป็นคิวปิดแล้วกัน
แล้ว เอ้ย
วันนี้
คิวปิดภูวิน
เนอะ
ใช่นี่ไง
แล้วก็เป็นเขาเปิดให้ด้วย
ได้ไหมมันจะล้มไหมเนี่ย มา เรียบร้อยทำไงทำไงให้เห็นครบสามคนอ่ะ ไม่เห็นแล้วผมต้องยืนข้างหลังเหรอ
เฮ้ยไปเนี่ยบอกแล้วให้ไปอยู่ด้วยกันนี่
เออนั่งด้วยเออนั่งด้วย
ไปไปไป
มาเฮ้ยยืมยืมนี่หน่อยดิเออ
ไอเพลงที่คุณเตรียมไว้มา
มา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  นี่เรามีตากล้องช่วยด้วย โอ้โหย มือคีย์บอร์ดขั้นเทพ ขึ้นตรงไหนบอกนะลูกนะ เสียงมันดังมากลดลดลง แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน มันเป็นรักที่กระทันหันไป แต่จะมองยังไงเธอก็ใช่ คนเดียวที่ฉันรอแต่จริง บอกฉันสิว่าทุกอย่าง
ไม่ใช่ฝัน
มัน เออเธอกล้าร้องบอกกับฉันว่าเธอทำได้ยังไง เปลี่ยนคนที่คอยปิดหัวใจ ให้รักเธอง่ายได้บอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร ใจข้างในก็ยอมแพ้ แม้เธอไม่เคยบอก
ว่าเธอคิดกับฉันว่ายังไง
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูก
ถูกหรือผิด
แค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายพรมันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ อุ้ยคนดูอุ้ยคนดูเยอะ
ว้าว
ตัง
เอ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยอุ้ยคือเขินนะจิ้นน่ะ
คุณไม่ต้องชงครับผมแค่อยากร้องเพลงเออเอ้ยอ่ะเราเราเรายังได้อีกนิดนึงนะเอ้ยมีมีเพลงมีเพลงมีเพลงอะไรไหมครับมีเพลงอะไรอยากให้ร้องไหม
เขินน่ะ เอ้ ยมีมี เอ้ยมีมีใครอยาก request อะไรเปล่า ไป วินนี่อยากร้องอะไรปะ
โอ้เมื่อกี้ตอนซ้อมร้องร้องอย่างดีพอไลฟ์ปุ๊บเงียบเงียบเลย
โอ้โห
เอ้ยใช่ตอนซ้อมร้องดีร้องได้อยู่
เออตอนซ้อมร้องโคตรดี เขินอายเขินอาย
เอาเอาเป็นนี่ได้ไหมอ๋อ
อะไร
เขินหน่อยคุณอยากร้องเขินหน่อยเหรอ
โอ้โห
ไม่คุณเลือกเลยผมให้คุณ lead อยู่แล้วว่าคุณอยากร้องเพลงอะไรผมเดี๋ยวผมเป็น
อะไรก็ได้
เปิดมาขนาดนี้ก็ต้องร้องแล้วแหละ
สายซับ เดี๋ยวเป็นสายซับ
เดี๋ยวเป็นเหมือนเจมส์นะอยากพูดอยากพูดคำว่ารัก
แย่มาก
คำว่ารัก
มึงอย่าแกล้งมันดิ แต่แต่กูเห็นคลิปนั้นแล้วมันดูเขินจริงนะ
อ้าว
มันเขินให้ไหนคอ
เจมบอกอะไรวันนั้นเจมบอกเลยตะลึงทั้งงานเลย
เอา กูว่าไม่ใช่แค่งานอะตัวมันก็ตะลึงด้วยแหละ เราน่าจะต้อง drop key ใช่
ลดหน่อยลดหน่อยลด ลดเออใช่ใช่
มันร้องกันไว้สูงไป
เอาเป็นเอาเป็นนี่ F นะ
อืม
F ไหวไหม
F เลยเหรอ
R G เออนี่ G
ทีนี้
โอ้
มันมันขึ้นมา
นี่ไม่เคยร้องนะสูงเอ้แต่เนี่ยแต่ผมติดเพลงนี้อยู่ช่วงนึง
แค่ได้รู้
ขึ้นอยู่อุ้ยสดมาก <laughs> ไลฟ์สดสุดๆขึ้นยังไง อ่ะลองลอง
นี้
วอร์มวอร์มมาก่อนนะ
เนี่ย แบบขึ้นไงวะ
อ๋อแค่อ๋อแค่ได้รู้ว่าเธอมีใจ
แค่อ่ะแค่ได้รู้ว่าเธอมีใจ
แค่นี้ฉันก็โคตรดีใจ
แค่นั้นก็โคตรดีใจ
แต่เธอไม่แสดงออกแล้วก็ไม่เคยบอก ไอ้แบบนี้ แปลว่าไง อ่ะดีๆเด้แล้วนี่ร้องเป็นปะฉันตรงไหน ร้องเป็นปะร้องน้องคิดเองเองยังไง ใครใครเขาก็ดูออกอย่างฉันไม่เคยได้บอก แค่นี้ จะไม่ยาก
แรงไม่ว่าอะไร
อยากฟังคำซึ้งๆโอ้โห ได้มั้งคำหวานหวานไม่ใช่ทางไม่เอา นะคำว่ารักขอไม่พูดเพราะมันอายทุกครั้ง
งั้นขอเธอแค่ฟังฉัน ถ้าเธอรู้สึกหวั่นไหว เมื่อไกลฉันช่วยเขินช่วยอายให้เห็นสักคำถ้าเธอพอจะมีใจ ให้กับฉันแค่ยิ้มก็ได้อยากขอแค่นั้น
อย่าแกล้งใจดำเพราะแกล้งก็แดงอย่าแกล้งใจร้าย
แค่ช่วยเขินอายให้ฉันหน่อย
แล้วไงต่อตึงอยากพูดคำซึ้งๆขอพูดมาเธอรอฟังหวานหวาน
คำหวานหวา
ชุดเดิมๆน่าเบื่อ นะ
คำว่ารั
ก็ไม่พูดเพราะมันอายทุกครั้ง
ก
ไม่ต้องพูดเลยเพราะฉันตึกตึกมันแค่รู้สึกหวั่นไหว เมื่อไกลเธอฉันเขินและอายทุกครั้งที่เจอเลยไม่กล้าพูดออกไป ว่าชอบเธอแค่ยิ้มได้ไหมแต่ไม่ปล่อยเบอร์ไม่ได้แกล้งใจดำเพราะแก้มก็แดงไม่ได้แกล้ง
แกล้งใจร้ายแค่ช่วยเขินอายนิดหน่อย
นิดหน่อย ยังไงต่อวะ
แล้วก็ที่โซโล่ก็
มันมันนุเอ ออ่ะฮุกสุดท้ายฮุกสุดท้ายตึงตึงตึง
เออ เออ ถ้าเธอรู้สึกหวั่นไหว
โอ้
ก็เขินก็อายให้เห็นทุกครั้งถ้าเธอพอจะมีใจ
ให้กับฉันแค่ยิ้มก็ได้
ขึ้นไม่ถึงอ่ะ
อย่าขอแค่นั้น
นั้นได้
อย่าแกล้งใจดำเพราะแก้มก็แดงอย่าแกล้งใจร้ายแค่ช่วยเขินอายฉันหน่อย
ให้ฉัน เออ
อันนี้คือถือว่าเป็นคีย์สูงปะ
สุดที่คุณนี่เก่งจริงเอ๊ะ
อันนี้ถือว่าคีย์
ได้อยู่
อันนี้
สูงปะ
ได้อยู่ได้อยู่
drop drop ลงมาคีย์หนึ่งลองได้ลองได้
drop
drop ลงมา
โหคุณนี่มันทีมงานคุณภาพ
สองสิ หนึ่งเสียงอ่ะเอา
สุดยอดจริง
แน่นอนเขาเชิญมาให้เล่นแล้ว
เชิญมาเล่น
วันนี้มาเป็นแขกรับเชิญ
อะไรอ่ะ วิพี่มุกพี่มุกสวัสดีครับพี่มุก
พี่มุกไหนพี่มุกวอเหรอ
เมื่อกี้พี่มุกโบกมือทักทายมา
พี่มุกวอพี่มุกวออยู่ตึกไม่ใช่เหรอวันนี้วันนี้เพิ่งเห็นเดินผ่านๆมาเอาเจ๊กลับแล้วเหรอ
ใช่แต่เพิ่งเจอเจ๊กลับเลยเหรอเจ๊ ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่ะได้เอ้ยไป
ฮะ ขอตัวผมอ่าโอเคบ๊ายบาย
ขอบคุณครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับไปทำงานทำงานละ
ฝาก อ้าวเอาแล้วมึงไม่รับต่อเหรอ
ลาไปก่อน
เอาไปเลยเหรอ
ทำงานทำงานก่อน
เอาแล้วใครจะใครจะเล่นคีย์บอร์ดให้ผม
เอาโอเคทำงานทำงานแยกย้าย